มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
จะเผาจริงเลยบัดนี้ จากมันแก้วจะกลายเป็นมันเผาเลยแหละตานี่เห็นไหม
เย้ ได้เล่นเป็นคนมาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
คนแรก คนแรก คนแรกบ่น่ารอด คนแรกทำไม ให้คนแรกทำไม
Double 10
ถามยังว่าอยากเล่นคนแรกหรือเปล่า อันนี้วิ่งวิ่งเกิน
เสี่ยงดวง
ทำไมวิ่งอ่ะ เราเลือกอะไรมาทำไมตัวนี้วิ่งแท้
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาหม่องได้ดี เอาหม่องได้ดี เอาหม่องนี้แล้วกัน
ตาฉันแล้ว
อุ๊ย
12
มามี
ตกพื้นที่พิเศษ
สวัสดีคุณมามีส้ม ชนะยังวะสัน อุ๊ย ยังไม่ชนะเลย
เสี่ยงดวง
มันเลยวิ่ง <laughs> มันเลยวิ่ง เดี๋ยวเด้อ มันเลยวิ่ง จีรถ
สร้างแลนด์มาร์ค
จีรถก็เลยวิ่ง
ตาฉันแล้ว
อุ๊ย ทำไมให้เดินดูแทละบัดนี้
Double 12หยุดพักก่อนนะ Double 10
ต้องไปนอนแล้วค่ะ
ตกพื้นที่พิเศษ
เอา คนที่ทักเข้าไปเขาบ่ทันได้มาอยู่เลย พรุ่งนี้ตื่นเช้า อุ๊ย ฝันดีนะจ๊ะ หนูพลอย
Double 2ตกพื้นที่พิเศษ
บายบาย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
รีบไปไหน โดนโคสังหารแน่ว่าซั้นเอ้า
ใช้การ์ดป้องกันนะ
มามีคือเว้าดีแท้
ใช้การ์ดป้องกัน
อะ
ไม่นะ
สภาพเลยนะ บายบาย บาย
8ตกพื้นที่พิเศษ
พรุ่งนี้สิไปตีไก่ตื่นแต่เช้า อุ๊ย โอ้สภาพแห้ง
ไม่นะ สร้างแลนด์มาร์ค
มันวิ่งได้สองที อุ๊ย ยังไม่หายคิดถึงเลยเบิ้ง มีคนทักไปสวัสดียังบ่มาตอบเลย
Double 6 ตกพื้นที่พิเศษ
อย่าเว้าไปทั่ว เขาจะไปตีไก่แล้วมื้ออื่น
สร้างแลนด์มาร์ค Double 8
ล่อ ล่อเล่น
Double 10
ล่อเล่น
หยุดพักก่อนนะ
ล้อเล่น ล่อเล่น
4ตกพื้นที่พิเศษ
เอาใบบัวบกแก่ช้ำในไหม
เจ๋งอะ
เอาใบบัวบกแก่ช้ำในบ่ว่าซั้น
Double 2 Double 2
ชัตเตอร์
สุดยอดตาฉันแล้ว 10เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน Double 10
มิว โอ้ได้ชื่อใหม่ก็ดีปานนั้นตั่วน้อ ไม่ใช่นิว
เจ๋งอะ
มิเกลให้ตังค์
Double
อุ๊ย
4
เดี๋ยว มิเกลไปเร็วเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
ให้ตังมาเดี๋ยวก็จะเอาไปให้ครูได้นี่บัดนี้
3
สู้ๆ
ตกพื้นที่พิเศษ
พันบาท เดี๋ยวโพก็จะมาเอาไป หรือไม่ก็เดทจะมาเอาไปแท้แน่นอน เมื่อกี้ใช้ทองไปเท่าไหร่ 75,000 อุ๊ย เรียกนิวคนเดียวได้เปล่าว่าซัน
สร้างแลนด์มาร์ค
เอาแล้ว
11เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ดูติแหละ ตกศาลาตัวเอง นี่เดี๋ยวจะไปตกเลย 3ได้ไหม
5
3ได้ไหม หาวะจ๊ะ <laughs> อยากให้ชนะแต่เด้
Double 12
เบิ่งติล่ะ นี่คนใหม่ชนะนี่กระโดดดงๆอยู่นี่
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปสร้างแลนด์มาร์ค
ไปแล้ว
ไปแล ว ไปแล้ว พอซาน
ใช้การ์ดป้องกันนะ
บายบาย น้องหนูพลอย
ใช้การ์ดป้องกันไม่นะ
เอาตรงๆนะพี่ คุยกันมานานแล้วยังไม่รู้จักชื่อพี่เลย
Double 12
ฝันดีอีหลี พี่ไหน
ตกพื้นที่พิเศษ
เออ ใช่ <laughs> ชื่อหนุนไง เอ้า ว้าวไปทัวเด้อบัดนี้ คนนี้
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ๊ย สภาพ ก็เรียกให้ฟังอยู่ว่าหนูพลอย หนูพลอยเนาะ มันจะมาบ่ทันได้รู้จักชื่อพี่เลยเด้
9ตกพื้นที่พิเศษ
เดี๋ยวมื้ออื่นก็ถามใหม่ เพราะว่าลืม มีหลายคนนั่นนะ
ตาฉันแล้ว
อายุ17เรียกพี่ได้ไหม 17ครึ่งด้วย
3
17ครึ่ง
ไม่นะ
เอาอันนี้มาอยู่ให้คนอีกแล้วเด้
3
ไม่
ตาฉันแล้ว
ไม่อะไรก่อน
3ตกพื้นที่พิเศษ
น้ำ เหนื่อย เหนื่อยใจแล้วหนึ่ง
Double 4ตกพื้นที่พิเศษ
ตัวนี้กระโดดดีเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ตัวโตเร็วแต่นะ
3ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
เอา เราจะไปสร้างให้อีกไหมนี่
7
ได้เดินเทื่อเดียว
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องเลียงน้อง
Double 12 เสี่ยงดวงเก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
ต้องเลียงน้อง
สร้างแลนด์มาร์ค11
อ๋อ ต้องเรียกน้อง ต้องเรียกน้องเนาะ ใช
ตกพื้นที่พิ่เศษ
ว่าซ่า ดูคนเล่นหัวนะ คนเล่นหัวน่ะนะ
โปรดเลือกพื้นที่ ตาฉันแล้ว พิธีมอบรางวัล
อุ้ยเราอยากไปอันนี้ มีคนเล่นอยากหัวเด้อ
Double 2
คีย์บอร์ดร้อนนะเด้อบัดนี้ อุ้ยเราจะใส่หม้องใดดีล่ะบัดนี้ หม้องนี้ได้บ่ มันคูณหลายๆนี่แหม
ตาฉันแล้ว
โอ้ย ไปก็มีแต่ตุ้ยกับตุ้ยดอก 10บ่
11
เบิ่งเชิญมาเสียเงินเชิญซื่อๆก็บ่มาดอกเด้อ
10ตกพื้นที่พิเศษ
ขออนุญาตมองบน ขออนุญาตมองบนให้กับพี่เป็ด
สุดยอด
เห็นบ่